โอเคกลับมาต่อกับ Resident Evil สาม Nemesis อีกครั้ง ต่อจาก part ที่แล้วกับพี่วินเช่นเคยบักเก็ตไม่ยอมมา งั้นพวกเราก็มา
เดี๋ยวก็
struggle กันต่อแล้วกัน
เดี๋ยวก็คงต้องลากมาให้ได้
อ่า เดี๋ยวมันก็คงจะมาของมันเองนะ
จากสัก part สอง part
โอเค ต่อกับคราวที่แล้วที่เราเล่นไปหลังจากที่คาร์ลอสดับดิ้นไป
โดนอะไรวะมัวใช้มีดใช่ไหมงกกระสุน
จะใช้มีด น้องบอกพี่อย่าพี่อย่างงกเลยพี่พี่สู้ๆมันไปเถอะ ไอเราคุณรู้ว่าคาร์ลอสแม่งตายได้ เออ จริงๆ
ก็มีก็มีน้องให้คำแนะนำมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเออว่า
อ่าอ่าบอกแล้วพี่อ่านทุกคอมเมนต์นะ อย่างอย่างที่ว่า อ่ะว่าไงพี่วิน พี่วินเล่นนะครับผม ไปไหนต่อครับ
แล้วเรารู้แล้วว่าเราจะเจอในเมสเซจแต่มีน้องบอกว่าอะไรวะพี่ครับไม่ต้องไม่ต้องสู้มันก็ได้เก็บยาแล้วพี่โกยเลยอะไรอย่างนี้อ่าเราเราก็จะทำตามคำแนะนำนั้น
อ่า ก็จริงใช่ ตามนั้น เราขี้เกียจสู้ให้เสียเวลาแล้ว
แล้วก็มีมีน้อง
อีตอนอีตอน part สองกูเร่งพลังสุดๆจนจนหมดแรงกันสู้ไป
มีน้องบอกให้พกไอ้นี่เข้าไปด้วยหลังเก็บเพชร
อ่าฮะ
อ่าฮะ
อ่ะก็พกไปแล้วกัน
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว <laughs> เก็บเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้นี่เก็บไอ้นี่เก็บไอ้นี่เก็บ
อืม ไม่ใช้แล้วลูกซองนะมีปืนพกดีแล้ว อุตส่าห์ทำมันด้วยมือของเรา
โดยวิกเดมี
วิกเน็ตมี กับ The Loot Your Way จะเต็ม ซึ่งก็จริงๆก็ น้องหลายคนก็แนะนำมาจริงๆน้องบอกพี่แม่งทำไมไม่ฉลาดเลยเขาให้รอให้แบบไอ้ตัวเลือกเป็นสีแดงก่อนค่อยกดจะได้ที่ที่เขาฮิตในเมสิต
<laughs> หรอ
ก็กูไม่รู้ไง ถ้ากูรู้กูทำไปแล้วเออเขาบอกงั้น
หรอ อันนี้จริงเหรอ
ตอนที่มาให้เลือกตอนที่ตีรอบแรกอ่ะ
อ่าฮะ
ให้ร้อยมันขึ้นตัวแดงก่อนมันจะวิ่งเข้ามาต่อยแล้วเราจะหลบแล้วจะกดหลบพอดีแล้วก็ยิงสวนได้ทีนึงไง
มันเป็น
ฟรีฟรีฟรีทีนึงเลยแล้วที่ที่เข้าฮิตอะไรเงี้ย แต่คือถึงอย่างนั้นกู ก็ต้องกูไม่รู้ไงใช่ไหมเออมึงเสียเสียทำไมกูไม่เข้าใจกูไม่รู้ไง
เกมสมัย พี เอส หนึ่ง ก็เข้าใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะความลับมันเยอะดี
เออ
เออ
น้องพี่ก็รู้ว่าน้องคงไม่เล่นเองหรอกน้องก็คงจะแบบว่าไปดู
ขอ
YouTube speedrun มาแล้วก็มาไปบอกพี่แต่ก็โอเคพี่ก็ยินดียอมรับแล้วกันว่าพี่ไม่รู้
เออรู้สึกจะมีคนบอกว่านี่นี่นะให้ให้สำรวจพวกศพเยอะๆเพราะว่าพวกศพจะมีกระสุนด้วยนะ
อ๋ออือฮึ
โอเคหมดละ
อือฮึ
จะได้จะได้หมดหมดธุระที่นี่ที
แล้วก็มีน้องแนะนำเรื่องของผสมกระสุนปืน มี เอ เอ บี ใช่ไหมจะได้ปืนพกหรือลูกซองสักอย่างจำไม่ได้ <laughs> ลืมหมดละลืมหมดละ
บอกตรงว่าลืมว่ะ
มันมีลูกซองขั้นสุดยอดมาให้ใช้ด้วยไง
อือหือ
ไม่ไม่ใช่มันเป็นกระสุนปืนพกกระสุนปืนลูกซองขั้นสุดยอดมาให้ใช้เราจะใช้เหมาะกับปืนนี้มากอะไรเงี้ย
แต่ก็ต้องขอบคุณที่แนะนำแล้วก็ดีขอบคุณที่ไม่สปอยเนื้อเรื่องมากนะครับ
โอ้อันนี้ spoil เถอะกูไม่สนใจหรอกแม่งเล่นจบมันเป็นสิบปีแล้วเนี่ย
Corporal of Umbrella's Biohazard Countermeasure Force.
คือยังคืออย่างว่าไอ้ เกมปัจจุบันเนี่ย spoil เป็นเรื่อง เป็นเรื่องใหญ่ไงแต่เกมเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะบางที
What's your name?
Jill,
spoil เลยก็ได้เพราะแหม
did you just say you belong to
อย่างคนมันจะไม่รู้มัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หมาย ถึงวิธีผ่านบางอย่าง
Umbrella's army?
เออนะไม่ต้อง spoil เออ
ไงจะได้จะได้จะได้สนุก ของแบบใน
We came all the way out here to save you
นั่นแหละไอ้วิธี
เออ
civilians.
ผ่านแต่ไม่ต้อง spoil เยอะ ก็ได้ครับผมนะอย่าง
But the mission went bad the minute we
เพราะยังไงก็พอ
นี้ดีว่า
landed.
มีมันอยู่ในซีรีบัมลึกๆข้ามเนาะ
อืมตามนั้น นั่นแหละ
ข้าม
ขำๆไปเถอะซีเล็ก
Wait,
ข้ามไม่ได้
แล้วมันต้องให้รอให้กดอ่ะ
ข้อสองป่าวะระเบิด
อ่า
ใช่ละ
อ่าให้ให้เช่นถูกแล้วข้อสองมาเร็ว
มาเลยมาเลย
Over here!
มาเลยมาเลยตอนนี้ตอนนี้ก็
ขอขอโทษนะคะล้อที่พาร์ทก่อนพามึงตาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้แหละมึงไม่ตายแน่
<laughs> มึงมึงไม่ต้องห่วงหรอกคาร์ลอสกูตายเยอะกว่ามึงเยอะ <laughs> กูตายมาเยอะ
กูเจ็บมาเยอะกูเลยแกร่งในขนาดนี้
กูกล้อง
Are you crazy? You could have barbecued both of us.
ก็อย่างเงี้ ยก็เหมือนนั้นอ่ะเหมือนเหมือนในไอ้ไอ้ Edge of Tomorrow ไอ้ไอ้ All You Need Is Kill แบบคือเรามันอยู่ที่เดิมแต่เราตายเรื่อยๆเราสู้เรื่อยๆ
อืม
ทำให้เรายิ่งแข็งแกร่งเหมือนกับเป็นทหารขึ้น
แต่ All You Need Is Kill คือมันรู้ไม่ใช่ว่าจะตีด้านไหนก่อน <laughs> แต่นี่มันไม่รู้
อันนี้ไม่รู้แม่งเปลี่ยนเรื่อยๆไม่มีสิทธิ์
ไปละ
ใช่ไหมตอนตีรอบแรกก็อยู่ดีๆแม่งเราวิ่งออกขวาแม่งตีไม่โดนทีรอบสองสามแม่งวิ่งออกขวาแม่งตีโดนเฉยเลย
อะไรของมันเนี่ยอ่ะแปลต่อ
เออ
I need to ask you something.
ขอถามหน่อยหน่อยได้ไหมอืม
Why did Umbrella send your team here?
ทำไมอัมเบล่าถึงส่งพวกเธอ มา
Our mission is to rescue the civilians.
อัมเบล่าสั่งให้เรามาช่วยเหลือพวกชาว เมือง
How kind of you.
อ๋อตรงตามหนังนะ
แต่พวกเขาแต่พวกเขาอยู่
Considering Umbrella caused all this in the first place, those liars!
เบื้องหลังพวกนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรเงี้ยอ่า พวกมันเป็นพวกโกหก
Look, we're just mercenaries, hired hands.
ฟังนะเดี๋ยวกูจับ นม
เออจริงมึงแม่งเหลี่ยมๆแล้วไม่รู้ว่ามาด้านไหน
No time for talking.
มันเวลาคุยกันแล้ว
If you can believe me, then join us.
เดี๋ยวพี่ไปแชทไลน์ก่อนนะ
Think about it!
คิดดูดีๆล่ะอย่าลืม add ไลน์นะไปละ ก็จริงถ้าเป็นยุคปัจจุบันนี้เอาจริงตามอย่างนี้ก็มือถือแม่งคุยไลน์ถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงวิ่งเถอะมึงจะมาอีกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิ
มึงยังมาอีกเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวทำไมในซีบั้มความทรงจำเรามันไม่เคยมีอยู่ว่ามันวิ่งไล่สามสี่รอบนี้ไม่เคยมี
นั่นดิ เฮียโอ้โหโอ้เฮียมึงต่อยกูโดนด้วยไอ้ห่า
ส่งศพไม่ต้องค้นหามาแล้วแม่งเจนี่วิ่งไล่ทั้งวันเลยกูไม่สู้แม่งแล้วเฮ้ยมันต้องจีอย่างนี้จริงเหรอทำไมเราเหมือนเราไม่เคยเจอวะเพราะเราเล่น easy เหรอ
รู้งี้รู้งี้รู้งี้เราน่าจะแบบว่าให้ไอ้คาร์ลอสช่วยยิงดีกว่าไอ้เหี้ย
เป็นตัวล่ออืมเพราะยังไงแล้วมีปืนแรงอยู่แล้วไงใช่ไหม
เออ ให้ตายเหอะ
อะไรวะเฮ้ยมันมีงี้เดี๋ยววิ่งมาสามสี่รอบเออ
มันจะลุ้นไปไหนนี่เหี้ย
นะส่วนน้องหลายคนที่แบบพี่แม่งกระจอกอย่างงุ้นกระจอกนี่ผมไม่ต้องหลบไม่เสียเวลาผมวิ่งยิงเอาก็ง่าย ทำคลิปให้พี่ดูเดี๋ยวพี่เชื่อ
วิ่งยิงได้เหรอภาคเนี้ย
ก็ก็ที่เราทำตอนแรกๆที่เราวิ่งยิงเสร็จแล้วก็วิ่งวนแล้วก็ยิงเสร็จหันมายิงแล้วก็วิ่งวนแล้วก็หันมายิงแล้วก็วิ่งวนหันมายิงแล้วก็วิ่งวน
อันนั้นคือวิ่งยิง
เออวิ่งยิงของมันอ่ะมันพูดอย่างนั้นแหละ ซึ่งบอกตัวว่ากูก็ไม่ค่อยเชื่อนะ ถึงบอกให้น้องลองทำคลิปให้ดูไงเดี๋ยวพี่จะได้นั่งดูว่าเออน้องทำได้จริงจะได้เอามาฝึก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน cast เดี๋ยวตอน cast จะรู้ว่าเนเมซิสจะเก่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออ เออนั่นแหละ
เก่งยิ่งหาย
พี่จะได้ดูแล้วก็เออเอามาแบบว่าเป็นวิเคราะห์วิธีการวิ่งที่ถูกต้องให้น้องสอนไงเออไม่ใช่แบบมาบอกพี่อย่าวิ่งสิพี่วิ่งสิพี่หลบได้อยู่แล้วกูจะรู้เหรอรถวิ่งทางไหน กูก็ยืนหลบเอาดีกว่าอย่างนั้นน่ะอะไรเงี้ยเออ อ่ะไฟเยอะเลยทีเดียว
แม่งแม่งไหม้ต้องนานแล้วยังไม่ดับอีกเว้ย
อ่าสมจริงมาก realistic อืม realistic realistic ไม่ใช่เข้าไปเอาของได้เหรอวะ
มันไหม้ขนาดนั้นไม่ใช่อ่ะตาม
คือมี Artifact Weapon ดาบพี่คลาวอะไรเงี้ยดาบจันเต้เงี้ย
ดาบดันตีเลย
<laughs> ถูกต้อง อ่ะจะจะจะเล็งปืนทำไมพี่
เช็คเช็คอย่าลืมว่าเช็คเช็ค
อ๋อ อย่ากดผิดให้เปลืองกระสุนแล้วกัน น้องว่าน้อง
อ่ะมีอยู่อ่ะ
อ่าฮะอ๋อ โอเค
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าโอเคโอเค อ้าวไม่มีไง นั่นไงมา ปืนแม่งโหดว่ะ คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่า
คุ้มค่าที่ลุยมา
มึงยังไม่ตายอีกเว้ย
มันไม่ให้ช็อตมึงไง
เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้
โคตร
เปลืองว่ะ
ให้ตายเถอะโดนกัดขาด้วยขาขาวอะไร
เฮ้ย กูต้องไปเอาเพชรสีฟ้า ในในคลังอีก
อ๋อมึงวิ่งหนีเนเมซิสมาแล้วมึงลืมสินะ
ประมาณนั้น
วิ่งกลับไปใหม่
ให้ตายโกยโกยเราไม่กะสู้อยู่แล้วไง
ไม่กล้าสู้อยู่แล้วอย่าไปสู้มัน เน้นเพ่นดีกว่า นะแล้วก็มีหลายเรื่องที่อย่างที่ว่าพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะเรื่องพยายามตอบให้มากที่สุดแล้วกันอย่างที่ว่า
อ่าฮะ
คือว่ากลัวไงพวก น้องหลายคนก็แบบว่าอะไรนะพี่ไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ผมเลยคือบางทีน้องก็ช่วยคอมเมนต์สิ่งที่เราควรจะรู้บ้างไม่ใช่คอมเมนต์แบบมาแล้วอย่างเงี้ย คืออันนั้นกูรู้ว่ากูมาแล้วเพราะกูเป็นคนลงอ้าว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ว้าว ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว ว้าว
เฮ้ยกูไม่รู้อันนี้กูไม่รู้ไอ้ไอ้ไอ้กูไอ้เหี้ยเฮ้ย
เพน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 
เฮ้ยถึงนี่เลยเหรอถึงนี่เลยเหรอ
เฮ้ยมันที่แคบนะเว้ยให้ตีบอสได้อีกเหรอวะ เฮ้ยนี่ไอ้ไม่ Amazing จริงนะเว้ย
Amazing จิงกระเบลเกินนี่
เดี๋ยวลองหรือว่าเพราะมันเป็นคนละเวอร์ชันไงหรือเปล่าเพราะว่าเห็นน้องบางคนบอกผมเล่น Biohazard สาม The Last Escape มันภาคญี่ปุ่นไงอันนี้มันเป็นอันนี้มัน Resident Evil Nemesis ภาคอังกฤษไง
อ่า
มันเลยอาจจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าคือสงสัยแค่นั้นแหละ ที่ไม่เช็คด้วยเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันมันต่างกันไหม
โอ้
โอ้โดดลงมาเลย
โห เออมึงเห่าไว้นั่นแหละมึงพูดอะไรอะไรกูไปอะไรเหี้ย
เฮ้ยสมจริงนี่นะคือแบบมันขึ้นไปบนตึกใช่ไหมมันก็เลยโดดลงมาใช่เออก็จริงว่ะของมันอะไรเงี้ยเออ
เหี้ย
เจ๋งดีฮะ
โอ้
เกมยุคสมัย PS1 แต่แม่งทำได้ตั้งขนาดนี้มันสมแล้วที่แบบเป็นสุดยอดของ Resident Evil แบบเป็นภาคที่ดังที่สุดแล้วจริงๆ
สัส
สองกับสามดังสุดเนี่ยสมแล้วจริงๆสุดยอด
โอ้ หลอนด้วยเหี้ยภาคสองมีตัวนี้ไหมเนี่ย
ภาคสองมันไม่ได้ไล่อย่างนี้เดี๋ยวมันเป็นบอสเฉยๆ
อ๋อเหรอ
อืม ก็คือตีเสร็จก็จบเลยไง
ต้อง save ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ แล้วแต่ไม่ต้องหรอกมั้ง
คงไม่ตายหรอกคงไม่ตายเร็วๆนี้หรอก
อืมคงงั้นแหละคงไม่ตายในเร็วนี้หรอก ไหนเพชรอ่านั่นไง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเพชร
เอาเพชรดิ นั่นไง แล้วอะไรอีก <laughs>
เอาหญ้าไปสักต้นเออกินหญ้าสักต้นแล้ว
สองต้นแล้วเอาหญ้าแดงมาด้วยผสมกันเลย
เก็บเก็บเอาไว้เก็บไว้แหละ
เอางั้นเหรอ แล้ว
ลูกซองเอาไปดีบอกว่าวะเออเอาไปดีเอาไป
งั้นแต่มึง
เอาไปกะยิงแค่ห้านัดพอเผื่อเจอฝูงเผื่อเจอฝูงซอมบี้
กูไม่ ไม่รู้สองกูชอบยิงยิงเสยคางมากกว่ามันดู กำจัดได้ในหนึ่งนัดมากกว่า
กินเลยแล้วกัน
อันแล้วแต่มึงแล้วกัน
เพื่อชีวิตที่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น
เดี๋ยวแม่งเจอวิ่งมาอีกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษที เก็บไอ้นี่เก็บไปด้วย
อ่ะ ไม่ใช่จะพกยาเลยว่างั้นใช่ไหม
ไม่พก เพราะเชื่อว่าหลังจากเปิดประตูมันต้องมี
อ่าฮะ
มันต้องมีดิวะ
มีอยู่แล้วมันวิ่งมันอยู่แล้วชัวร์
อย่ามานะ เนี่ยคือกูกูแง่เงี่ยหูฟังอยู่ไง
<laughs> คือพี่ก็ไม่รู้ไงว่าบางทีน้องบอกพี่ผมก็สู้มันได้ง่ายๆไม่เห็นน้องเลย easy mode ป่ะ easy mode มันให้ปืนพกปืนลูกซองปืนแมงนัมมันเต็มเลยนะรู้ป่ะ
เชี่ย
แค่จะไม่ต้องกลัว โอ้โหใส่ใส่ระหว่างตีเลยนะแหม
บอกใจเย็นพี่ เอาฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่ก่อน ไม่ตรงไม่ตรงบิดบิดมันก็ยืนรอ มึงใส่ระหว่างสู้เลยแหมจะสุดยอด
คือมันมันเป็นข้อดีของไอ้ระบบไอ้ระบบที่เรียกว่าไม่ใช่ real time ไง
ไม่ใช่ real time ใช่มันเป็นแบบเล่นตามจังหวะ
มันอีเวนต์อะเออ
และถามจริงเหอะชีวิตจริงใครใครจะบ้าทำ city hall มาให้แบบว่าเออจะ
โอ้ยมางางมาแล้วไอ้เหี้ย
ใครจะบ้าทำสวนสาธารณะให้ต้องเอาเพชรมาใส่ครบทุกสีถึงจะเข้าไปได้มึงมีเหรอ
อย่ามาอีกนะ
ไม่มาแล้ว หวังว่านะ
หวังว่ากูเลยเงี่ยหูฟังอยู่เนี่ย มึง
<laughs> นี่กูเล่นเสียงให้ฟังแล้วนะแต่กูกลัวเสียงทีวีจะเข้าใหม่ใช่ไหมไม่เป็นไร
กูลืมไปแน่ไอ้ที่ไขไอ้เหี้ย
อ๋อ
ช่างมันไอ้เหี้ยไปเอาประแจก่อนแล้วกัน
แล้วแจก็ใช้ได้ไม่ใช่เหรอ
มันต้องมีไอ้นั่นเสียบเข้าไปก่อนไงแล้วไอ้นั่นจะหักเปาะ
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่หักแล้วก็ค่อยอันนั้นหมุนใช่ไหมเออเอาไปเอานู่นก่อน
ไม่อยากเสี่ยงกลับไปโดนตีนะเรื่องเรื่อง
บางที บางทีกูก็ไม่ได้จำอ่ะโอ้โห ขาขาวขาวเหลือเกิน
ไม่ได้พกมีดมาเลยให้ตาย
ขาวเหลือเกินขอสักนัดอืออี
อี
อี มันยังไม่ตายไหมเอาตายแล้ว มาเพียบเลยทีเดียว มันไม่เห็น headshot เลยอะ ยังไม่ตายอะ นั่นไง แท็กอือสี่นั้นห้านั้นก็ตายแล้วเออยังไม่ตาย
เออ มึงนี่เอากูทุกดอกเลยเหี้ย
<laughs> ยังมีแถมเออ ก้าวก้าวกูว่ามันก็ไม่ต่างจากปืนพกธรรมดาทั่วไปนะกูว่าจริง
ไปละ
ไม่เห็นมันจะ headshot ตรงไหนเลยมึงบอกว่ามันจะ headshot ไม่ใช่เหรอ
มัน head ก็คลิปก่อนหน้านี้มัน headshot ไง
headshot นัดสุดท้ายเนี่ยนะ
แต่คือมันยิงได้รัวนะมันยิงได้รัวใช่ปะล่ะ
ขอ head นัดแรกได้ไหมถามจริงเถอะ
มันยิงได้หลัวมากเลยพอ
โอเคครับ
คือแค่เขาเรียกว่าไงเดี๋ยวอาเฮิร์บ
เออเห็นน้องบอกว่าอะไรนะปั๊มกระสุนก็คือที่เขาปั๊มปั๊มแบบแยกกันอะเพราะว่า
อ่า
ปั๊มคันที่เจ็ดคันที่แปดอะมันจะเป็นกระสุนพิเศษอะไรเงี้ยเหมือนกับ level up ของจิวอะจิวจะ up เวลด้านการปั๊มปั๊มของอะไอ้ไอ้ smithing level up อะแล้วปั๊มเป็นกระสุนพิเศษจะยิงแรงขึ้นอะไรเงี้ย
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เขาเลยไม่ค่อยผสมกระสุนกันเขาเลยปั๊มปั๊มไปเลยเพราะไงเขาก็ไม่ใช้ไงเพราะ speedrun มันมันไม่ได้ใช้ไง บางทีมันวิ่งฝ่าศัตรูเลยมันไม่ยิงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็เลยปั๊มแบบรัวๆเลยเพื่อเอาอันนั้น
อืม
เยี่ยง สมจริงมากยิงขาข่งขาขาดอะไรเงี้ยเออสุดยอดสมัยนู้นสำรวจศพ อันน่าสุดลูกซองเยี่ยม
กระสุนจริงด้วย
shotgun shell
เอาปืนมาพอดีเป๊ะเลย
ปัญหาคือไอ้อะไรนะไอ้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 ศพสามศพสี่ศพเมื่อกี้ที่เจอเนเมซิสแม่งยืนเฝ้าอ่ะไปเอาไม่ได้
นั่นดิ
ไม่กล้าสำรวจระหว่างนั้นอ่ะ
เออว่าจะว่าไปที่วิ่งมาเมื่อกี้นี่ไม่เห็นศพ
เชิดหลบหลบอ่าหันกลับไปเออโดนสองตัวไอ้นี่ไม่ตาย กำลังหาทางไปอยู่
กำลังกำลังหลงทิศหลงทางเดี๋ยวเพื่อนไหม้ไปแล้ว
กำลังกำลังเลี้ยวอยู่ กำลังเฮ้ยเสียกันเลยหรือว่าเพราะว่าเขาจงใจทำให้มันแบบว่าเวลายินได้ซอมบี้ได้ยินเสียงมันจะหันไปปะ นี่ต้องเอาสายไฟมาไม่ใช่เหรอ Mechanic Memo ก็ตามนั้นแหละอะไรนะเออมันเป็นสายนู่น
เยอะเยอะจุงเบย
too long didn't read นะพวกกูอะไม่ต้องห่วง ตามนั้นอ่าเก็บ memo มา น่ะต้องใช้สายไฟใช่ไหม
ไอ้นั่นเนี่ยที่อยู่ด้านขวา
ใช่
ฟิลกับน้ำมัน
อืม น้ำมันใช่
เอ๊ะ
power cable นี่ไงกับฟิว
เออฮะ อ่าฮะ
เสียกับแล้วก็ mix oil นะฮะ
โอ้โทษที
สามอย่างใช่ไหมหา power cable มีแล้ว ฟิวบกฟิวแล้วก็
ฟิล
mix oil สามอย่าง
น้ำมันทาตัว
น้ำมัน mix ไม่ใช่ mix oil มันคือ
You're one of the survivors from the rescue team, right?
น้ำมันผสมอ้าว คุณยังรอดอยู่แล้วเนี่ย
I just ran into your teammate, Carlos.
ผมเจอดิฉัน เจอทีมของคุณด้วย
How did a girl like you manage to survive?
อ่าฮะไม่รู้เหมือนกันกำลังพอดีดู
Hey,
Love Live อยู่
I'm no ordinary civvy.
นี่มาดูอะไรแถวนี้
เนี่ยหัวขาวเลยเนี่ย
I'm a member of STARS.
นี่คุณมาดูอะไรแถวนี้คะ Love Live เนี่ยพอดีที่นี่มันมี Wi-Fi
Stars.
<laughs> มี Wi-Fi แต่ไม่มีสายไฟกับน้ำมันเนี่ยนะ
ถูกต้อง ก็หลักๆก็เนี่ยก็คือทีมแยกก็คือ
Hey,
แยกตัวหลบมาเจอซอมบี้บุกอะไรเงี้ยแล้วก็พิธีบาดเจ็บต้องมาเฝ้าที่นี่แต่ตามนั่นแหละแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากในเรื่อง
is someone wounded back there?
อันนี้อะไรเนี่ยไปเขาเรียกว่า ไปซื้อ figure แล้วโดนโอตาคุเหยียบวะ
ไปซื้อสปีกอยู่อยู่สะพานเหล็กไงแล้วพอดีเขาปิดปิดประตูใส่เลยล้มลงมาแล้วเหลือเหล็กเสียบ
This looks bad.
อะไรเงี้ย
Get ready!
มิว
วงมิวจงเจริญ
Stay together!
สตาร์ทแดด
Calm down. You're safe now.
ยังไม่ตาย
ก็เลยแค่อีไงถ้าอีนี่คือตายอ่ะอียังไม่ตายไงใช่ไหม
Everything is gonna be okay.
ทำใจดีๆไว้ลูก
อีนี่แค่เจ็บเฉยๆเอออะไรเงี้ย มีหลายมันมีหลายมีหลายโทนเสียงหลายโทนเสียง
โอ้โหเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
หลายโทนหลายโทนมีอีกับอีเนี่ย บายซึ่งจำได้ว่าตอนนี้คนร้านนี่เป็นอ่ะมึงมาแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเออ
So, Jill, did you decide to help us out?
มาไวอะ กูอีก
It looks like we're the only ones who survived.
เออกูวิ่งหลบเนเมซิสตั้งนาน
เป็นไงบ้างเจอเนเมซิส
เนเมซิสสนุกไหม
Together.
อืม
มึงไม่ต้องพูดเลยรอบหน้ามึงตายแน่
รอบหน้ามึงตายแน่นอน
We can't trust her.
จำได้ว่าตอนนี้โคลานี่ก็เป็นทรยศใช่ไหมจำได้ว่ามันทำเบื้องหลังให้ให้ให้อัมเบล่าด้วยก็คือ
ดูหน้าก็รู้อะ
ก็คือว่าเพราะจริงๆก็ ก็มันจะเหมือนกับกับกลุ่ม
Sergeant, we need her help.
ของจิวอะกลุ่ม
Our unit's down to you, me, and Lieutenant Mikhail.
สตาร์แหละก็คือ ว่า อะไรนะทีมยู
That's it.
เอส บี
And Mikhail's her backup.
ยู เอส บี ยู เอสบี
If we don't cooperate, we won't be walking away from this mission.
เนี่ยก็คือทีมของ ไอ้ไอ้นิโคลัสมีพวกคาร์ลอสในพวกนี้พวกทหารลูกน้องมันไม่รู้หรอกว่ามันมาคือคำสั่งมาเพื่อช่วยคนแต่นิโคลัสมันมาเพื่อจะขโมยไวรัสอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็คือเหมือนเวสเกอร์ที่มันนำทีมเรามาเพื่อจะมา เอาไวรัสแหละแค่นั้นแหละ
Then let's go over it.
มีทุกภาคจริง
ประมาณนั้นแหละ มีทุก ภาคมีการหักหลังกันทุก
We're moving to the clock tower area, which is the designated landing zone for the extraction chopper.
ภาค นะ พี่ขอร้องละน้องช่วยไปแต่งชุดเหมือนกับวง มิวส์ได้ไหมพี่
Once we get there and give the signal, the chopper will fly in and pull us out.
อยากเห็นเหลือเกิน นะ ขอร้อง อ่ะก็อย่างที่ว่ามันก็ขอให้เราช่วยให้เราไปหาไอ้น้ำมันพวกนี้ ครบเพื่อ
That's a lot of
เพื่อออกเดิน
ที่ได้
ground to cover.
ทางไป
เออไอ้คืนรถไฟหนีอะไร เงี้ยอ่ะฮะ
I, I don't think we can make it on foot.
มึงอย่ามาพูดเลยมึงจะให้แต่งเหมือนมากิ สินะกูไม่เอากูจะ
The main problem we have is
เอาโฮโนกะ
เราจะห้องแต่งโมโน
that the landing zone is cut off from here by a
กะ
ไม่มากิเนี่ยแหละ
fire.
number one มึงดูยอด อัพเรตติ้งดิ
So we have no choice but to use this cable
<laughs>
<laughs> เขาจับคู่กับอะไรวะนิโกะตลอดเลย
car to navigate through Fortunately, we can also use it as a moving
มัวแล้ว
มัวละ
shield to get us through the worst areas.
งั้นพี่ขอให้น้องไปแต่งเหมือนกับอะไรนะคนผ้าแล้ว กันนะคนผ้าโมโนกะแล้วกันนะได้กล้ามใหญ่ๆ
That works for me. Good plan, sir.
โอ้ยอย่าเลยเห็นแล้ว กูฝันสลาย
Okay, people, let's get moving.
โอ้เรื่องของมึงดิ
เอ้ยว่าสรุปแค่ นี้แหละก็คือเนี่ยอ่ะให้เออให้ไอกระเป๋าเพิ่มใช่ไหมเออนั่นแหละก็อย่างที่ว่าก็ไม่มีนะก็แค่หลักๆก็คือขอให้เราไปหาของมาทำให้รถไฟมันจะคุ้มกันที่นี่อะไรเงี้ยให้เราไปหาของมา
อ่ะได้ชุดโฮโนกะมาแล้ว มันจะคุ้มกันที่นี่
เก่ง อืมให้เราไปหา
ผู้ชายสองคน
สองคน
คุ้มกันที่นี่
กับคนบาดเจ็บอีกคนหนึ่งคุ้มกันที่นี่ให้เราวิ่งหนีเนเมซิสไปหาของมาช่วยมัน
จะเหลือ
สุดยอด เป็นสุดยอดอะไรนะเขาเรียกนะเป็นเป็นหน่วยช่วยเหลือจริงๆขอให้กูช่วยพวกมันต่อ เข้าใจไหมคือมันมาช่วยคนแล้วเรากูต้องช่วยมันต่อปัญหาแค่นั้นแหละ
ชัดเจนยังไม่ตายอ่ะ
เรียบร้อย ขึ้นปั๊บมาดีมาก นะพี่ก็ขี้เกียจจะแปลในเรื่องเยอะเกมมันที่ว่าเกมนี้บางทีก็เหมือนกับยุคยุคเพศหนึ่งอ่ะจริง
จริงๆจริงๆเกมนี้ถ้าไม่แค่แค่ดูภาพก็เข้าใจเนื้อเรื่องแล้วเพราะสมัยนั้นพี่ยังไม่รู้ภาษาอังกฤษพี่ก็เข้าใจเนื้อเรื่องแล้วเออ
ใช่ ก็เข้าใจเนื้อเรื่องใช่ ก็อย่างว่าจริงๆสังเกตท่าตัวละครเพราะว่าสมัยนั้นโมไอโบตัวโมเดลมันตัวโมเดลมัน low polygon มากไงมันเลยขยับปากไม่ได้มันก็ต้องแบบทำท่าเฮ้ยจึ๊บเอาจึ๊บจึ๊บจับนมจับนมจับนม
อืมประมาณนั้น
ซ้ายขวาซ้ายขวาจับนมจับนมอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คือเราก็พอจะเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไรว่ามันต้องให้เราไปช่วยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเอาจ้าเอ๋ ว้าว อีกนัดหนึ่งกูว่าถ้าให้เดา มันจะไม่ตายในหนึ่งนัดชัวร์ได้กระสุน บี มา
ไม่สนอะ
กระสุน บี น้องเขาแนะนำให้บีบี
ไม่สนอะไม่สนอะ
รู้สึกน้องเขาแนะนำให้เอา บี บี เอ ได้ได้ลูกซองขั้นสุดยอดถ้าเอา เอ เอ บี
บี บี เอ นะ
เออเอา B ผสม B แล้วผสม A อีกทีถึงจะได้ลูกซองขั้นสุดยอด เอ เอ บี ได้ปืนพกขั้นสุดยอดมั้งเดี๋ยวได้
ปืนพกขั้นสุดยอดมันจะเป็นไงวะกระ
กระสุนปืนพกขั้นสุดยอดอะที่มันยิงแรงขึ้นสองเท่าอะไรเงี้ย
กระสุนปืนพกมันก็คือกระสุนปืนพกที่กู
สวัสดีครับ แหมเตรียมพร้อม มึงนี่ reaction เร็วกับเรื่องนี้จังเนาะแหม มีพี่อ้วนด้วย <laughs> พี่ทวม เออไม่โดนหัวมันวะเออแล้วก็ยิงตัวไปเถอะว่าไม่ต้องซีเรียสหรอก
นั่นเด็
พี่ทวม
พี่พี่พี่โทมึงรู้ตัวแล้วว่าโดนเพื่อนโดนยิงนี้
พี่ทวมบอกฮะเกิดอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยเราไม่เห็นไม่เห็นมิติลึกอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วมึงก็ปืนลูกซองยิงนะไม่เอาปืนพกยิงไงบ้าเหลือตัวเดียวก็ลูกซองปืนพกยิงดิว่าปกติว่าปืนพกยิงไม่ใช่
ก็
เดี๋ยวนะพี่
คือเราเราจะเราจะเอาเราจะเอาปืนลูกซองระดับสองกันดีป่ะนี่ดิ
แล้วแต่ทำไมต้องตีเนมิซิสอ่ะ
เออ
เฮ้ยตีดิวะไหนๆก็ตีมาทุกครั้งแล้วต้องตีต่อไป
เปลืองกระสุนที่ผายเลย
เราต้องโชว์ความความเหนือของเราให้ให้ให้ทุกคนได้เห็น
เดี๋ยวน้องแม่คอมเมนต์พี่และตัวเมื่อกี้ เราได้ของแล้ว
ได้ของแล้วไงเอาให้มันให้ให้ให้มัน drop ถึงตีใช่ไหมให้มัน drop เท่านั้นถึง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 ค่อยตีไอ้อย่างนี้ไม่อยากตีเท่าไหร่
ถ้าอย่างนั้นก็
มันตีไปเปล่าประโยชน์อะบางทีไอ้พวกนี้เข้าใจไหม
ลูกซอง ออกไปจะเจอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือพี่ก็อยากจะโชว์จุดหนึ่งไงว่าเราสามารถเล่นรอบแรกก็ตีเนเมซิสกันไหวไม่ใช่ว่าแบบว่า
อ๋อ
อะไรนะ cast เกมแล้วมาเล่น
พูดได้ดูดีมีชาติตระกูล
cast เกมแล้วมาเล่น easy ไม่มีพี่ cast เกมต้องเล่น hard เล่นความยากระดับปกติที่มันทำมาเพื่อเรา
มีปะวะมีด้วยเว้ย
อย่าลืม save ด้วยนะเพราะเสียเวลามาเยอะแล้ว แดกเวลามาเยอะแล้วอย่าลืม save นะยะ จริงเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือมุมกล้องแม่งกระตุกเด็กกูเสียว
ยังคือถ้ากระตุกค่าคือถ้ากระตุกคือแปลว่ามันมีมากกว่าสองตัวขึ้นไปไงเข้าใจไหมเออเข้าใจไหมแบบมุมกล้องเพราะว่ามันต้องโหลดโหลดเกมอะไรเงี้ยคิดว่า
ตบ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 
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเว้ย
เนมิซิสแม่งโดหมดแล้ว แถวนี้
แต่ไอ้ตัวเมื่อกี้มีตัวเมื่อกี้มี
เนมิซิสแม่งลืมตอนนั้น มันอยู่ข้างเราเราตอนนั้นอ่ะ
<coughs> มวลสนเพชรที่ใส่เข้าไปแม่งดึงแกะออก
ใช่ จะแกะออกแกะไม่ออกว่ะ
นิ้วแม่งใหญ่เลย
แล้วทำไมเออแล้วมันแกะออกเขาแกะออกประตูก็ปิดแล้วก็กลับมาไม่ได้จริงป่ะเออ
เออ
ก็แปลกดีมันว่าเออแต่เอาเถอะอย่าคิดมาก
เฮ้ย
ขอขอความช่วยเหลือ
อูตาย
กูตายโทษถัง
เฮ้ยวิ่งเร็วจังวะไอ้เหี้ย มีอีกนั่นนั่นน่ะ
ใช่ เอาไงจะปืนพกหรือลูกซองลูกซองสมหมดอย่าลืม
โอ้โหมึงวิ่งไวมากสองตัวปืนพกแล้วกัน
อ่าฮะ มันไม่ยิงเจาะเกาะยิงทะลุทะลุไปเลยวะแพทแพทแพท แพทแพท แล้วเดินไปดู <laughs> ตามหลักการ ยังไม่ตาย เออเออ ไม่เห็นจะ headshot สักทีเลยว่ะ
เฮ้ย
มีมีเดินเซลฟี่ตัดหน้ากล้องด้วยไหม
มึงเยอะไปนะมึงเยอะมากเลยนะโคตรเยอะให้ตายเถอะ
แล้วไอ้เมื่อกี้คืออะไรไอ้ที่วิ่งไอ้บอกโน่นี่คืออะไรเพื่อนเราหรือเปล่าหรือใครวะ
ใครสักคนบอก no
เราต้องไปช่วยมันเปล่าวะช่วยทีมของไอ้นั่นเนี่ยที ยู เอส บี หรือเปล่า
ยู เอส บี แล้ว
กูจำชื่อไม่ได้ที ยู เอส เอส บี ป่ะหรือ ยู เอส อะไรสักอย่างเนี่ยกูจำไม่ได้ ยู เอส บี เอส เอส บี สักอย่างเนี่ยแหละโทษทีพี่ลืม อย่าไปคิดเยอะบางทีเอาฮาก็เดี๋ยวอย่าไปคิดเยอะ มันเดินตัดหน้ากล้องตลอดเลยเว้ย
มึงอย่าเดินเดี๋ยวกูเสียวไอ้เหี้ย อ๋ออยู่โน่น
ไปนู่นแล้วมันไปเร็วมากเลย เปลืองไม่เองมันฆ่าพวกนี้มันเกิดเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เกิดเรื่อยๆภาคสามไม่เกิดเรื่อยๆ
อ่านัดสุดท้ายเนี่ยนะคุ้มค่ามากไอ้สัส
อ่า ทุกนาที
ยิงไปศัตรูโดนยิงห้านัดตายเนี่ยยิงนัดสี่นัดแล้วนัดที่ห้าหัวแตกนี่มันคุ้มค่าไม่ให้นัดแรกหัวแตกดิวะ อย่าลืมของ ต้องมีอะไรบ้างนะ
อ่าฟิวใช่ไหมสายไฟมีสายไฟ
อ่าฮะ อ่ามีแคร้ง อ่าใช่ไอที่หมุนน่ะ
เออไอรู้สึกว่าไอ้นี่ต้องไปเอา เอาไปเปิด เอาไปเปิดเอาน้ำมันเอาน้ำมันอีก
อ่า mix oil ใช่ไหมเออก็ก็เอาไปแล้วแต่ละกัน
ที่หนึ่ง เอ๊ะไอ้นี่เอามาทำไมวะ
หนังสือไม่รู้สักอย่าง
สักอย่างพกติดตัวไว้ก่อนแล้วกัน save เหลืออันเดียวอะ
สองไม่เหรอขึ้นไปกดขึ้นไปเลื่อนขึ้นไป นี่ไงเออ
อ๋อไอ้เหี้ยเหลืออันเดียวก็โหดร้ายไปนะ
ใช่กูเล่นมาตั้งนานไอสัตว์ เอาไงจะเอาอะไรไปบ้าง แต่ถ้าตีเนเมซิสเอาปืนพกนี่ตีได้ไหมไหวไหมคิดว่าไหวไหมเนเมซิส
คิดว่าไหวนะคิดว่าไหวคิดว่าไหว
ถ้าเกิดถ้าถ้าถ้าเกิดนั้นกูจะเอาปืนพกนี้ไปสู้อย่างเดียว เพราะกูเชื่อว่ากูหลบได้
เชื่อว่า
ใช่เพราะตอนที่สู้รอบแรกกูก็แบบ สุดๆตัวตัว จนแปลงร่างเลยกู แล้วก็เสียใจนะไม่มีไม่มี fan art บ้างเลยอยากได้ fan art อย่างนั้นบ้าง น้องไม่วาด fan art ให้พี่เลย เข้าใจว่าเราเป็นเป็นเป็น
ขอขอจัดคลังแป๊บหนึ่งนะ
ครับครับตามสบายครับ คือตอนกูเล่นภาคแรกกูไม่จัดเลย <laughs> ช่างแม่งไปงั้นแหละ
คือมัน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 มั่วไปหน่อยอ่ะคือเลยเลยไม่รู้ว่าเรามีที่อะไรมั่ง
<laughs> ไม่รู้กูไม่เคยจัด
ไอ้ ไอ้นี่ยังใช้เปล่าวะไม่ต้อง
ก็ไอ้ rusty crank ก็ที่ไปหมุนแล้วมันหักแล้วก็ไปเอาคันโยกอันนี้เป็นว่าจะทำเลยไหมหรือว่ายังไม่ทำ
ทำ quest นี่เลยนะ
จะไปก่อนไหมล่ะ
เออไปแล้วก็ดีเหมือนกันเผื่อ
คือกูไม่รู้ไงว่าต้องทำ quest ไหนก่อนไง คือบางงั้นน้องพี่บางทีเกมพวกนี้มันมันเป็นกึ่งกึ่ง open world เลยนะรู้ป่ะคือทำอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ตามใจเราที่เราจะหยิบของไปบางทีมัน open world มากกว่าเกมทั่วไปอีกนะพี่ว่า
โอเคงั้น
เอาไง
save เลยก็ได้นะ
save save ไป save ไปมันเล่นไปเยอะแล้วไงเกือบนี่ part นึงแล้วนะรู้ป่ะ
กลัวตายใช่ไหม
เออกลัวตาย
งั้นตัด part
ก็จะตัดตรงนี้ไม่เป็นไรเราเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวตัด
วิว
part เรื่อยๆคือทำไมไอ้ตอน part สองกูถึงตัดเริ่มทำเหมือนเป็นพวก montage เพราะว่ามันคือไอ้อันเดิมที่เราเล่นไงแต่อันเนี้ยคือมันไม่ใช่ไงคือเราเล่นไปแล้วก็ไม่ต้องใส่เพลงไม่ต้องใส่อะไร
อ่า โอ้ save ได้สิบห้าครั้งเหรอวะ
ไม่เป็นไรก็ save ไปพอเข้าสิบห้าก็กลับไปที่หนึ่งใหม่เพราะถ้าสิบห้าถ้าเรา save ถึงสิบห้าไปว่าเราต้องเล่นต่อแล้วล่ะไม่มีทางกลับมา save ที่หนึ่งใหม่หรอกจริงไหม
อืม
เพราะงั้นถ้าสิบห้าก็กลับไป save หนึ่งใหม่เลยไม่ต้องซีเรียส